สวัสดีครับผมโจจากร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วร้านผมเป็นศูนย์รวมพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา ร้านผมตั้งอยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซีหนึ่งจังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้ทางร้านมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะนำเสนอวัตถุมงคลหลวงพ่อพุทธโสธรที่มีความน่าสนใจมากๆหนึ่งรุ่นนั่นคือพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรภปรรุ่น กาญจนาภิเษกปีพศสองห้าสามเก้า รุ่นนี้เนี่ยจัดสร้างเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวโรกาสที่ทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงครองราชย์ครบรอบเป็นปีที่ห้าสิบ แล้วก็จัดสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกของการสถาปนามหาวิทยาลัยม.บูรพา ครบรอบ สี่สิบ ปีนะครับผมองค์ที่จะนำเสนอวันนี้เป็นขนาดหน้าตักเก้านิ้วนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองขัดเงานะครับผมโดยลักษณะองค์พระเนี่ยด้านหน้าจะมีข้อความเขียนหลวงพ่อโสธรนะครับ แล้วก็มีประดิษฐานพระปรมาภิไธยย่อภปรที่ฐานพระทิพย์นะครับผมส่วนข้างหลังเนี่ยก็จะประดิษฐานดวงตากาญจนาภิเษกสมโภชฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีนะครับปีพศสองห้าสามเก้าเลขไทยนะครับผม โดยมี สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับสยามบรมราชกุมารี พระอริยยศในขณะนั้นนะครับท่านเสด็จพระราชดำเนินและทรงเป็นองค์ประธานเททองในพิธีเททองหล่อ พระพุทธรูปหลวงพ่อโสธรภปรนะครับที่มหาวิทยาลัยม.บูรพา จังหวัดชลบุรีเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พศสองห้าสามเก้า นะครับในพิธีก็มีเกจิคณาจารย์ร่วมพิธีมากมายนะครับผม แล้วก็มีพิธี พุทธาภิเษกยิ่งใหญ่นะครับที่ พระอุโบสถวัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับอีกทีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พศสองห้าสามเก้า รุ่นนี้เนี่ย มีการจัดสร้างทั้ง พระเครื่องแล้วก็ทางพระบูชานะครับผมพระเครื่องเนี่ยมีการจัดสร้างทั้งพระกิ่งแล้วก็เหรียญนะครับผมส่วนพระบูชาเนี่ยมีการจัดสร้างสองขนาดหน้าตักนะครับผมคือขนาดหน้าตักห้านิ้วแล้วก็เก้านิ้วโดยทั้งห้านิ้วและเก้านิ้วเนี่ยมีมีสองเนื้อนะครับคือเนื้อทองเหลืองขัดเงาแล้วก็เนื้อทองเหลืองปิดทองทั้งองค์นะครับผมแล้วก็จำนวนการสร้างแต่ละแต่ละอย่างเนี่ยก็สร้างเพียง เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ องค์นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูองค์จริงกันนะครับผม องค์จริงก็ก็ที่อยู่ด้านหน้าด้าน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 หน้าท่านนะครับผม นะครับ โดยองค์จริงเนี่ย นะครับไปขอดูองค์จริงนะครับผม องค์จริงนะครับอันนี้คือท่านเห็นท่านเห็น องค์จริงนะครับผม โดยองค์จริงเนี่ย สวยงามมากนะครับผมเป็นเนื้อทองเหลืองขัดเงาเก้านิ้วนะครับผม นะครับ ก็ที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เป็นพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับภปรนะครับรุ่นกาญจนาภิเษก ออกปีพศสองห้าสามเก้านะครับผมก็จัดสร้างเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวโรกาสที่ทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่เก้านะท่านเสด็จครองราชย์ครบรอบเป็นปีที่ห้าสิบนะครับและเป็นเพื่อเป็นที่ระลึก การสถาปนามหาวิทยาลัยบูรพาครบรอบสี่สิบปีด้วยนะครับผม ก็ที่เรียนให้ทราบคือรุ่นนี้ก็มีการจัดสร้างทั้งเนื้อทองเหลืองขัดเงาแล้วก็เนื้อทองเหลืองปิดทององค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองขัดเงานะครับขนาดหน้าตักเก้านิ้วเข่าถึงเข่านะครับผม องค์พระสวยงามมากองค์นี้ได้มาสภาพไม่ได้ใช้นะครับผม แล้วก็ ที่เรียนเบื้องต้น ฐานพระทิพย์ด้านหน้าจะเขียนคำว่าหลวงพ่อโสธรนะครับผมแล้วก็มี พระปรมาภิไธยย่อภปรนะครับผม องค์นี้ค่อนข้างหายากนะครับผม จำนวนสร้างน้อย เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ องค์นะครับผมสวยงามมากองค์นี้ไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ โอเค ด้านหลังองค์พระ ด้านหลังองค์พระก็ที่เรียนให้ทราบครับด้านหลังองค์พระก็จะมี ประดิษฐานนะครับผม ดวงตรากาญจนาภิเษกนะครับผมสมโภชฉลองศิลาสมบัติ ครบห้าสิบปีครับพศสองห้าสามเก้านะครับผม นี่ครับ นะครับ สวยงามมาก สวยงามนะครับ โอเคตรงนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนที่เรียนนะครับผม รู้สึกว่าที่ ที่ร้านผมมีทั้งสองขนาดนะไอ้มีทั้งทั้งขนาดเก้านิ้วที่เป็นทั้งทองเหลืองขัดเงาแล้วก็เอ่อเป็นทองเหลืองปิดทองนะครับถ้ามีโอกาสก็จะจะนำเสนอนะครับผมแล้วก็ทั้งสองสองทั้งสองรุ่นนี้ผมได้มาในสภาพที่ไม่ได้ใช้องค์นี้ก็เอ่อมีซีล มีซีลพลาสติกเข้าหุ้มมาเหมือนกันนะครับผม โอเค ในเบื้องต้นก็ขออนุญาตนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ใครสนใจดูองค์จริงก็สามารถมาดูที่ร้านผมได้ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซีหนึ่งจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม หรือเอ่อเข้ามาดูในที่ทางที่ผมโพสต์ไว้ในเพจผมนะครับเข้า Google แล้วก็พิมพ์คำว่าร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วนะครับก็จะขึ้นเพจผมแหละลองกดเข้าไปดูนั้นจะลงพระเครื่องพระบูชาไว้ลองลองสแกนดูเรื่อยๆนะครับผมหรือจะเข้าไปดูที่โพสต์ไลน์วูมก็สะดวกนะครับผมโดยเพิ่มผมเป็นเพื่อนนะครับ ไลน์ ไอ ดี ผม joseph w j o s e p h นะครับจุด W นะครับแล้วก็ เข้ามาที่ โจพระโสธรเมืองแปดริ้วนะครับผม ในนั้นผมจะลงพระเครื่องพระบูชาไว้นะครับผม หรือถ้าจะดูเป็นเพจรวมภาพรวมก็เข้าไปที่ TikTok นะครับ TikTok ก็ ร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วเหมือนกันนะครับผมในนั้นก็จะลงเป็นเพจรวมลงทั้งพระเครื่องพระบูชาไว้ แล้วก็ในในในแต่ละนั้นก็ลงภาพแต่ละภาพไว้นะครับแล้วก็ลงรายละเอียดเล็กน้อยไว้นะครับว่าเป็นรุ่นไหนปีไหนนะครับผมขนาดหน้าตักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าใครจะดูองค์จริงก็เชิญที่ทาง YouTube นะครับ เข้ามาที่ทางเอ่อ YouTube โดยโดยเข้า YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่า โจพระโสธรก็ได้นะครับผมแล้วก็จะเข้าไปที่ร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้ว กดที่ชื่อร้านผมแล้วลองเอ่อกดไปที่ playlist นะครับผมแยกหมวดบูชากับหมวดไว้ให้ดูง่ายๆมีทั้งหมวดพระเครื่องกับพระบูชานะครับลองเข้าไปดูกันนะครับผมผมลงทั้งพระเครื่องไว้หลายหลายรุ่นนะครับที่ผมมีแล้วก็พระบูชาเช่นเดียวกันนะครับ ร้านผมมีทั้งให้เช่าและรับเช่าพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อโสธรและเกจิอื่นๆนะครับผม หรือ ถ้าสนใจไงก็เข้าทาง Facebook ผมก็ได้นะครับชื่อชื่อจริงผมเลยวรฤทธิ์เจริญลมนะครับ W O R A R I T C H A R O E N นะครับผม หรือสามารถติดต่อมือถือผมนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สอง นะครับผม ก็ก็ลองลองติดต่อดูนะครับผม ในเบื้องต้นก็ขออนุญาตนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ ขอให้ ทุกฝากกดไลค์กดติดตามในทางเพจผมทาง TikTok และ YouTube ผมด้วยนะครับผม ขอขอขอให้ทุกคนโชคดีสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยนะครับ สวัสดีนะครับ